เพื่อนๆครับวันนี้ผมได้ของมารีวิวชิ้นหนึ่งและอยากนำเสนอมากเพราะอะไรรู้ไหมผมได้ลองใช้มาเดือนนึงแล้วมันเป็นรองเท้าที่ผลิตจากซากอ้อยนะครับ Made in Brazil และที่สำคัญแบรนด์เนี่ยนะครับนำเข้ามาจากอเมริกานะครับแล้วเบามากไม่ใช่แค่เบาอย่างเดียวนะเพื่อนนะเวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีปุ่มเล็กๆเนี่ยมันสามารถทำให้การไหลเวียนของเลือดใต้เท้าเนี่ยมันดีขึ้นแล้วรองเท้าเนี่ยนะเพื่อนนะมีหลากหลายหลายสีผมอยากจะนำเสนออย่างนี้นะครับปกติเราไปไหนเราก็ใส่รองเท้าแตะใช่ไหมแต่ว่ารองเท้าแตะของเรามันก็ทั่วไปใส่บางทีเดินไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้รองเท้าเนี่ยมันก็คือรองเท้าแตะที่หุ้มส้นสมมติคนบางคนเนี่ยไม่อยากใส่รองเท้าผ้าใบนะครับเวลาไปไหนบางทีมันถอดยากอะไรเงี้ยนะอันนี้คือถอดง่ายเพราะมันไม่ใช่รองเท้าผ้าใบมันสวมแล้วก็ดึงง่ายมากเลยนะครับที่สำคัญนะครับหนามากและเบามากๆนะครับเบามากๆจริงๆนะเรื่องรูระบายอากาศเพื่อนคือเวลาเราใส่เนี่ยมันจะไม่อับและไม่เหม็นซึ่งอย่างผมเองเนี่ยชอบใส่รองเท้าแตะไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าผ้าใบเวลาไปไหนมาไหนเพราะว่าเวลาใส่ผ้าใบเนี่ยนะครับบางทีมันเหม็นเท้าอันเนี้ยมันคือรองเท้าใส่แล้วดูสุภาพบางทีเราไปไหนมาไหนเนี่ยใส่รองเท้าแตะดูไม่ไม่ดีนะขึ้นและไม่เหม็นอับเวลาเราถอดนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้าก็ได้มันมีลมผ่านได้ดีนะครับเพราะว่าดูสังเกตได้ว่ามีรูข้างหน้าเราออกจากข้างหลังข้างในเนี่ยครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็มียี่ห้อของมันนะครับและสรีระของเท้าเราเนี่ยครับเวลาใส่นานๆจะไม่เมื่อยเออรองเท้าผ้าใบบางยี่ห้อหรือว่าหลายๆยี่ห้อดีกว่านะผมใส่เองเนี่ยผมชอบเมื่อยเท้าด้วยด้วยเท้าเราเป็นค่อนข้างแบนรองเท้าคู่เนี่ยใส่แล้วมันพอดีกับเท้าเลยผมชอบดีไซน์ของเขานะเขาเก๋นะครับและผลิตมาจากซากอ้อยเนี่ยมันบ่งบอกว่าเขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของรีไซเคิลผลิตจากประเทศบราซิลนะมี Made in Brazil เขียนอยู่ใต้รองเท้านี่เลยนะฮะมีการลื่นนะอย่างดีละเอียดนะครับดูจากการทำดูจากดีไซน์แล้วนะครับก่อนอื่นเลย กลิ่นดีด้วยนะนี่ยังไม่เคยใส่นะครับกลิ่นดีมากข้างหลังจะเป็นเชือกนะฮะเอ่อเป็นดีไซน์ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้ดึงแต่บางทีมันแน่นไปบางคนต้องใช้เอ่อที่เป็นไม้งัดเอ่องัดตรงส้นนะครับอันนี้ไม่ต้องดึงได้เลยนะครับง่ายจริงๆมีหลายสีมากผมจะขึ้นให้ดูนะมีหลายสีมากอันนี้สีส้มผมชอบที่สุดครับว่าผมว่าสีเนี่ยสวยแล้วก็เวลาใส่เนี่ยใส่กับโต๊บเนี่ยผมว่าเท่สมมติมีคนถามว่าแล้วมันใส่วิ่งได้ไหมนะครับผมคิดว่ามันใส่วิ่งในความรู้สึกผมนะไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่ารองเท้าวิ่งดีกว่าแต่ใส่เดินดีใส่เดินขึ้นเขาได้และไม่ลื่นนะครับเดินชันหรือเดินในที่เปียกเดินในที่ที่แบบว่าพื้นสมมติว่าเป็นหินเป็นขรุขระเนี่ยโคตรดีเลยเพราะอะไรรู้ไหมมันหนามากเลยเอางี้เราใส่แล้วจะพังเมื่อไหร่พังกี่โมงดูแล้วน่าจะพังยากมากนี่นี่ดูข้างหน้านะเนี่ยยี่ห้อมันนะครับเกิดสัญลักษณ์มัน KANE แต่ละสีเนี่ยนะครับก็จะมีข้างหลังเชือกเนี่ยก็จะมีความต่างกันสีดำก็จะตัดด้วยเหลืองนะครับส่วนสีขาวนี่ก็ตัดด้วยสีแดงนะครับที่สำคัญนะครับไอ้พวกเนี่ยนะเพื่อนนะเวลาทำความสะอาดนะเพื่อนเชื่อไหมแห้งเร็วด้วยความที่เป็นรูพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยเพื่อนสังเกตได้ว่าเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยนะครับมันทำให้แห้งไววัสดุเนี่ยทนทานผมมั่นใจนะเพราะว่ารองเท้าคู่เนี่ยกว่าจะพังอ่ะน่าจะลูกโตเรียบร้อยแล้วนะครับลูกอาจจะมาใส่ต่อได้เพราะมันไม่รู้มันจะพังเมื่อไหร่มันดูทนมากเลยอ่ะเพื่อนๆไอ้ตรงนี้นะนี่รองเท้านี่นะครับเขามีตรงนี้มาให้ด้วยนะนอกจากเชือกสามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับก็มีอันนี้ให้ด้วยแล้วก็มีเขียนด้วยคำว่า KANE คนที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะสั่งนะครับอันเนี้ยมันต้อง pre-order อย่างเดียวนะครับ สิบถึงสิบห้า วันนะครับเราสามารถสั่งได้ทาง Shopee นะครับผมจะส่งลิงก์ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจ